มันรวมกันนี่
ว่าฟังก็แจ้งให้ฟังก็แจ้งให้ฟังให้ฟังก็ไป
200คือว่าเงิน600บ่เราให้มา เราให้มาเงิน2,000เราได้1,400
อืม
นี่มันเป็น600อยู่นำไปนั่น400
อืม
อันนี้เขาก็ปันกันว่า
แล้วแต่
ก็นับรวมเขาเราเงินเท่าไหร่ก็หารเลยเนาะบัดนี้
เอานี่1,000
เออ เป็นเงินเท่าไหร่
2,000
หารบ่ได้เพราะว่า
บ่แยกออกแล้วซุมนั้น
ปั่นกันรอบเช้ารอบเช้าปั่นกัน
รอบปันกันออกแล้ว
นั่นคือเย้ากัน
รอบไปนี่หารเลยบัดนี้
นี่เราไปเขาเด้อ
เราไปต้องเจ้าเขาไปนั่งเฮ็ดน้ำมู
เจ้าต้องเจ้ามาเด้อน่ะ
ต้องเรามา
เงินเราละเงินเราร้อย
หารได้เรา เอาหารเลย
ใส่น้ำนี่ละ
เพราะว่าบ่ได้ซื้อเด้
นับเงินกับนับเงินเขาเท่าไหร่ก็หารกันเล่นตัวบัดอย่าถ่ายรูปกันไหมล่ะ โอ้ยลักยิ้มอยู่
คืออิดดังเด้อไว้ออกประเทศนอกเด้อ
อ๋อพี่น้อง
ฝรั่งไปสัมภาษณ์อะ ว่าฝรั่ง
เอาบักนั้นมึงบ่นั่งใจหมู่เลย
อัตราการ กู้ข้าวก็คืออุ้มใหญ่ เท่ากับ3อุ้มน้อยนะครับ ก็คือ700 บาท
2,700 2,800
มันดังไปฮอดฝรั่งหรือตีดเขาลงไปหรอวะเนี่ย
9อันนี้
ไทยแลนด์ไทยแลนด์เนี่ย
10เรื่อง10ได้
เราคัดของเพิ่นมา
อยาก
ปงใจ
หัวหน้ากันยักไปเนี้ยตามสูตรมันต้องยักไปอย่างน้อยนะจักร้อย
ปงใจ
ยอดหัวหน้าหัวหน้า
เห็นบ่
อันนี้100
เอาเงินแบ่งพันมาแล้วยังขึ้นให้มามื้อนั้นถอนแล้วมื้อนั้น
ติ โอ้ยบ่แม่นดอก
เงินแบ่งพันมาแล้วเนี่ย
20 บาทเรา
เออ
20 บาทเรา100ใส่น้ำมูนี่ละ
กันเบิดละ
อันนี้มันเป็น400
ค่าแรง600เอาแบ่งพันมาถอนให้เพิ่นเด้อโอ้ยอย่างติดไปเด้อ
500 500 500 500มีเงินนี่3,020 บาท
หารหกแล้วบ่น่ะ
อันนี้อัน400นั่น มันเป็น
ของเจ้าเอาขึ้นมาให้เจ้าเนาะมันจะ
เอามัน
ฟังเราบอกผู้เดียว
อยู่น้ำไปซื้อเนี่ย400อยู่เงิน600 200อยู่ในนี้
เอา
อันนี้ เขาที่อันนั้นแบบไหนเอา400เขาที่ตีให้ดีก่อนบ่
อ๋ออยากกินน้ำแบบว่าหูยอดแล้ว
เอายอดแล้วเนี่ย
เออ
เอายอด
เท่าไหร่
1,000 2,000 3,000
หารหก
บาท
เอายาไปก่อน คนละ500เอาหกคนเนี่ย6 5 30
คนละ400นั่นล่ะ
ติ1 2 3 4 5
4 28
400
เอา
เศษ200ค่าน้ำมันรถไถ
6 5 30
เรื่องบ่คนน่ะ กันหารหามันก็ถึงว่า500ล่ะ
หารหกหรือหารห้า
หกละกันเดียวคนละ500ก็3,000น่ะ เดี๋ยวคนละ400 2,800
นี่มันเป็น
มันเศษ200คือค่าน้ำมันไป
คือมันยังอีก 400 เด้ มัน 400 น้องไปซื้อเด้
อยู่หั่น 3,000 เด้
นี่ 3,000
โอ้ย เป็น 3,400
3,400
เอา 550 เศษ 100 หนึ่ง แม่นบ่ตุดะ
ครับ นั่น เอาจ่ายคนละ 500 ก่อน
550
แล้วก็
120 ค่าน้ำมัน
400 400 จั่งค่อยแบ่งกันอีกก็ได้ง่ายๆ อะ เออ เนี่ย เอาแบ่งทีละส่วน
เอา
เออ แบ่งกันจั่งซี้ ค่อยบ่งง
เอา 500 บ่เอาติ
สิได้เสียตังค์จักร้อยหนึ่งน่ะ
เออ เอาแบ่งย่อยให้ลาว
แต่ก็แบ่งร้อยแล้ว เพราะใครยักยอกเมียเลยนะ
อันนี้ เอา
เมื่อไหร่ เอา
ไปซื้อก็อัดเข้าไปอีก 100 หนึ่ง
อัดไปอีก 100 หนึ่งเจ้า
เออ
บ่เอา
ถูกต้อง
งั้นเราก็ซื้อ
อีก 100 หนึ่งต้องได้ 500 นั่นน่ะ
อ่ะ ครับ บ่ถืกบ่เรียกรางวัลที่ 1
เท่านี้ละ
งวดหน้า งวดหน้า
บ่ทันได้ตรวจรางวัลอื่น
ตรวจรางวัลที่ 2 ดู
ไปบ่ทันเอา
เอา
เออ เสีย เอาสิก่อน
เอาไปนะ
เออ ออกก่อน ดึงออกก่อน
เออ
เออ โอเค 500 ถูกต้อง
ยังก็ได้บ่น่ะ
มาที่เหลือ เดี๋ยวจะไปร้านค้าให้
นั่นละ ยัง 420 นั่นน่ะ
420
เอาเจ้าน้ำมันไปเท่าไหร่
น้ำมันไป 120 ดิ
เอา
อีกคนละ 50 บาท
เออ
50 บาทก่อน
เออ ลงตู้หมดเลยน่ะ
เออ
นี่เอา 120 แล้ว
ครับ เออ ไป
120 น่ะดึงออกไป
เออ นี่เด้อ
เออ โอเค
ถ้าเราเปิดนี่เด้อ
นี่ 300 นั่น คนละ 50 บาท
แม่น
นี่นั่นกันก่อน
อันนี้ 50 บาท ปัดเอาเด้อ
เอา
เอา ปัดเอา มันเลยลงตัว
ครับ
ถ้ารู้ยอดหารเขาสิเอาตัวเงินน่ะ
แม่น แม่น แม่น
50 บาท จะมีบ่ 50 บาท
เอามา 100 หนึ่ง พีท
เอา
แล้วก็ซื้อ
เออ โอเค
100 หนึ่ง
มาลงกองกลาง
ลงสู่ปั๊บ
50 บาทไป โอเค
เจ้าก็บอกครับ ตุพง ตุพงกับตุเมา
ปัดไปแล้ว 50 บาท
เออ เจ้าก็ให้ลูกเขย เจ้าก็บ่ต้องเอาตัว 50 บาท
ให้ลูกเขยหมด
ให้ลูกเขยเบิดน่ะ
เออ แม่น แม่น เออ น้ำใจเขา
โอ้ มึงเอาไปเบิด
เออ
โอ้ หาพ่อเฒ่ายากเนี่ย
เออ สปอร์ต สปอร์ต
เรียบร้อยกันเนาะ
ครับ
ไปคือไม่ได้เช็ค
เอา
ผมเด้ ผมก็ซอยอยู่เด้
มีอยู่บาทนึงเนี่ย
โอ้ย บาทเดียวเว้ย
เอามีอยู่พอน่ะ
เอาปลามาขายเนาะบัดนี้
เดี๋ยวข้าวหลามมาหลอกเงินหมู่ได้บัดนี้
เอา 6 บาทก็พอ
โอ้ย โอ้โห
นี่นั่นก็นี่เหรอ คนละ
เดี๋ยวคนละ 8 บาทตรงนั้นน่ะ
เอางานมื้อนี้ งานมื้อนี้มีหยังเนี่ย
มี
ดิ
พักกันเนาะ
เอา
ค่ารถอยู่รถหนึ่งสิไปขึ้นล่อง
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
เจ้าก็ไปกับบ่ทัน
ดีนะ
เออ
บอกมาสองรอบหัวหน้านี่พยายามใช้อยู่ว่าซั่นเสียใจว่า
เออ
บ่แน่ดอก ถ้าแดดออกสิมีงานซะ
แม่น แม่น อัตรา
ผู้ใดก็ปกอยู่
อัตรา
ว่าที่ว่าต้อมนี้บ่ นี่บ่ต้อมก็แล้วไป
ครับ ครับ
ได้ไม่กินแล้วพุ่น
ต้อมมันนั่น
มันดีแล้ว ยาย
เออ จะตก
มา
ก็หลายตัว
ครับ
อันนี้ก็จังกันกัน
เดี๋ยวกว่านั้น เยอะกินอีกบ่
กินแล้ว กินแล้ว มันจำใจเลย มัน
กินแล้วมันขึ้นน่ะ
อัตราค่าบริการ
กินแม่มึงนะ มันเป็นนะ มัน
อุ้มใหญ่
แล้วก็แล้วนะ มันตายแล้วก็แล้วนะ
เออ อุ้มใหญ่ อุ้มใหญ่เท่ากับสามอุ้มน้อย 700 บาท พื้นที่รับบริการเขตบ้านหัน บ้านตลาด บ้านกุดแดงนะครับ ทีมงานเสี่ยอี๊ด มาติดต่อได้ที่ลานพ่อปู่ห่มขาว ครับ ครับ โอเค ถ้าเกิดเบิ่งทรงสิแฮง ถ้าเกิดสิต้อมเนี่ยสิไปหาทีมงานเด้อ เด้อ นี่ครับ เบิ่งบรรยากาศ นั่นนะมาว่าต้องต้อมเห็นนะมากันแฮงอีหลี ติ บ่ต้องต้อมนะ
มันทันอยู่ดอกหลายคนน่ะ
มื้อเช้า
หลายคน
อันนั้นขึ้นหลายแท้
ครับ
นกเอี้ยง นก
นกพิราบ
นกเอี้ยง มันนกพิราบ
พิราบติ ครับ
เด้อเราเดี๋ยวไม่กลัวน่ะ
อยู่ไส อยู่ไส มาหนังสือจัดการให้เรียบร้อย ผมวันใดเนี่ย อย่าลืมผมเด้อ เด้อ ทีมงานเด้อ วันพุธ พุธ พฤหัสพุธละ โอเค เบิ่งแดดก่อนนะครับ ครับ ครับ อยู่นี่แหละ ตากข้าวฝนตกครับพี่น้องครับ นี่ข้าวเหนียวนาน 59 นะครับ 10 ตันนะพี่น้องครับนี่นะครับ ตากค่อนข้างหนาครับนี่ นี่หนา มันก็เป็นนะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นอาจจะได้ขยายพื้นที่ตากออกไปพี่น้องครับนี่ ขยายออกมานี่ครับนี่นะ ขยายแล้ว มื้ออื่นมาขยายแล้วเนี่ย ในตันพี่มานะพงษ์ ขยายออกมานะ มื้ออื่นเหรอ คันมันไอ้แดดออกมื้ออื่นขยายออกมาพี่เลย ครับ
ยายมันบางๆ ไว้
ครับ ผมว่ามันยัง มันหนาอยู่ครับเนี่ย นะ ครับ เออ
เอาก็หาเขาไว้เขาปูแล้วไปเฮ็ดเอานั่นน่ะ
ครับ